เอาบรรยากาศยามเย็นเช่นเคยครับ มาดูความมันกับทีมงาน มังกรซับครับ เจอกับเสี่ยต้อมเสี่ยต้อมหมอความ เขาว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวรอดู ขึ้นได้ไหมนี่ ฮะ ได้ไหม ได้ไหมตรงเนี้ย จิ๊บจิ๊บบ่ เอารอดูรอดู หนีเกียร์ซี ควันดำแน่นอน คันนี้ดำจัดอยู่แล้ว อันนี้ของช่างโมดบ่ รอๆกันเลยรอๆ เดี๋ยวดู 6HE รอๆวัยรุ่นวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น เอามาดูครับ รอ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  โอ้แมคโครเรานี่สนุกสนานเปิดเพลง เอา โอ้ยแรงว่ะเอ้ยคน โอ้ แรงพี่น้องแรงดูที่ควันดูที่ควันโอ้ สุดยอดสุดยอด เกาะโบเกาะโบทีมงานเราโบทุกคันครับ ตอนนี้โอ้มีสายเปรสอยู่คันหนึ่งตอนนี้ นี่ก็ เกาะโบเหมือนกันครับ เสียเก่งเสียเก่ง รอดูตอนออกตัว จัดความมันให้ FC ได้ชมอีกครับอีกเช่นเคยครับผม เอาเสียเก่งว่ายังไง โอ้สบายสบายเลย คันนี้ควันไม่ดำครับ เอามาดูเซียนหนึ่ง เซียนหนึ่งเคยขับ 7E อยากลอง 8E ดูบ้างจะเป็นยังไง หอบหอบหอบ 8E ครับเซียนหนึ่ง ขับแต่ 7E นะอยากลอง 8E ดูบ้างคุมพลัง 8E เป็นยังไง คันนี้เป็นของเสี่ยภูมิครับเสี่ยภูมิพลังใบ เอกเอก วอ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  งานนี้เราเก็บขี้เลนครับ ขี้เลนไม่มีที่เทแล้ว ต้องเก็บขี้เลนออกก่อนนะครับ เนื่องจากตันแล้วครับที่เท เป็นขี้ตมไปตรงไหนเขาก็ไม่ให้เทครับ เราต้องระบายออกก่อน เอา โอ้แรงแรง โอ้ เออ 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 โอ้ยกล้อโอ้โห เอาสายเปรสสายเปรส สายลั่นสายลั่น เออเปรสสายเปรส วอวอ วอค่ะ เออวิ่งวิ่งครับวะ วอนี่วอวอวอ วอไทยวอไทย <laughs> เอาอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อย่างนี้ที่มีรถผมยังไม่มีเลย มาทีหลังเลยสองเที่ยว รอดูสายเปรสสายเปรสสายลั่นครับ JO8C คันนี้ เอา โอ้สายลั่นสายลั่น โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ